ชีวิตคนเฮาครับ มันต้องเดินไปข้างหน้าครับ ต่อให้มีอุปสรรคอย่างใดก็จ้าง มันก็ต้องเดินไปข้างหน้า ถ้าหากเฮาจะเดินไปข้างหน้า เฮาก็ต้องเดินไปให้สุดๆ สวัสดีครับ สวัสดีกับ FC พี่น้องชาวสวนทุกคนนะครับ ใครถามมาก็ส่งรูปมานักขนาด จับเวลาพอดีที่ผมได้ลงพื้นที่แล้วก็มาเจอปัญหา ใบ ดอก ดอก ใบ หันก่อครับ นะ แน่นอนครับ ถ้ามันมาอย่างอี้ครับ พี่น้องชาวสวนบ่ต้องกั๋วนะครับ อย่างใดอย่างใดนะครับ จ้อมาตึงปุ้งขึ้นชนะใบแน่นอน แต่ต้องหมั่นพ่น 8 วันเตื้อง 8 วันเตื้องนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นะ จัดไป 6 3 2 3 2 ดึงขึ้นมานะครับ พอมาขึ้นมาประมาณสักสองข้อมือนะครับ สองข้อมือ ถ้ามันโป้นขอดแล้วนะครับ อัดด้วย 10 52 17 กระทุ้งเข้าไปกำนึ่งนะครับ จัดเข้าไปเลยนะครับ หมู่นี้นะครับ ใบหมู่นี้ มันจะมีกิ่วอยู่ ก็แสดงว่ามีหนอนอยู่นะครับ นะ หันก่อครับ พี่น้องจาวสวนหันก่อ นี่ตั๋วอันตราย มันม้วน เปิ้นฮ้องว่าหนอนม้วนใบ นี่ เดี๋ยวเนอะ แสดงว่าเจ้าของเปิ้นนี้บ่ค่อยได้จัดการเรื่อง หล่นไปแล้วกันเนี่ย เดี๋ยวก่อน <laughs> เนอะครับ นี่ อันตรายมากนะครับ นี่ หันก่อ เขียวๆ น้อยๆ นะครับ นี่ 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 หันก่อ เนี่ย นี่เปิ้นฮ้องว่าหนอนม้วนใบนะครับ อันนี้ก็จัดไปนะครับ ด้วยยาฆ่าแมลงนะ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่นะครับ แต่ต้องพ่นให้ถูกวิธีนะครับ เมื่อเจ๊าลุกมาเลยนะครับ ตี 5 มาลากสายแล้วไว้นะ จัดไปเลยนะครับ 6 โมงเมื่อเจ๊าด้วย 6 3 2 3 2 กระทุ้งจ้อมาขึ้นมา พอมาขึ้นมาสักประมาณสักสองข้อมือ สามข้อมือ ต่อด้วย 10 52 17 ถ้าฝนบ่ตก ก็พร่าวน้ำเบาๆ นะครับ นะ อันนี้รับประกันว่า จ้อขึ้นชนะใบแน่นอนนะครับ บ่ต้องกั๋วนะครับ ตี้จวนผมมาสวนนี้นะครับ อาจารย์ประสิทธิ์คอนเฟิร์มได้เลยนะครับ ขึ้นแน่นอนนะครับ นะ เอาละ ทิ้งท้ายคำคมไว้ว่า หันจ้อลำไยขึ้นนี่ก่อครับ นะ จ้อลำไยขึ้นนะครับ เฮาก็ต้องขึ้นต๋ามจ้อลำไย ห้ามเดินลงเหว เพราะว่าก๋านเดินขึ้นฝั่งนะครับ ตี้สูงสุดนะครับ มันบ่ได้ง่าย แต่มันก็บ่ได้ยาก ขอเพียงเฮาตั้งใจ๋ เฮาเดินไปถึงฝั่งฝันแน่นอนครับ สวัสดีครับ